นะครับเป็นเหลี่ยม
ไปไปไป
แต่ข้ามหัวนะครับแต่ข้ามหัวหนึ่งบางท่านกับน้องตามครับเหลี่ยมและข้ามนะครับ
เตะ เออ เฮ้ยมันเกี่ยวลืมว่ะ
ระหว่างตาน้องรองกับต้อง
เตะได้เตะได้เตะได้ มา
โอ้มาเล่นนะครับ
ให้มันเกี่ยวลืมว่ะ
แต่ตัวคุ้มฟังนั่นเป็นเก่งบอลนะครับ
เดี๋ยว
เก่งบอลบ้านเรา ครับพี่นกยกไปเฟรม
เร็วปั๊บ
โอ้โห บล็อกขา
เป็นยังไง
น่าจะเหนื่อยครับผมว่าหมดแรงหายใจไม่ทัน
มึงอยากรู้ไหมเพราะว่ามึงทิ้งหลังไม่ทัน ถูกไหม
โอ้ยมีคนมาหามีเพื่อนมันนอกบอล
เดี๋ยว
แรงแรง
เออ
มาครับมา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 
มาที่ละมาที่ละมาที่ละ
มึงต้องเข่าชุดไปทิ้งเร็วๆ
มาที่ละมาที่ละ
ที่มึงยืนมันแล้วก็เป็นนะ
นี่ครับ
เอาจ้า
ยกตอนนี้ครับคุณชวนมิตางานเข้า
เดี๋ยว
บ่ค่อยได้ออก
ไอ้ที่ดีมาลงไอ้ที่ดีมา
ไปไป
ไป
เร็วเตะเร็วเร็ว
แห้งครับ
ไอ้ที่ผมทุกกัน ดูตะกร้อดีๆตะกร้อมันยังกายจังหวะเตะไม่ถูกเลยมันไม่แม่นด้วย
คนเช็คได้
เร็ว
แนะนำ
เออ ถ้ามึงคิดว่าคิดเน็ตมึงก็เขียวแค่นั้น
ผมเอง ตัวผมเองพี่นกผมยังแนะนำนะครับต้องแนะนำต้องฟัง
โอ้ลืมดู โอ้โหลืมดูเลย
เบิ้งครับน้องอ้น เบิ้งครับนักการเหลักดี
อะไรเจ๊
ปั๊บหยอดมา
เราทำให้หมาดีกว่า
แต่บอลนี้ ยังดีครับยังโล่งอยู่
ก้าวลูกดีๆกระโดดก่อนลูกถูกไหม
หลายจังหวะที่มันล้นไปรองเท้าด้วยนะ
มันก็ออกมาแช่น้ำ
มึง
ชายไปดูหนังกับสาวแนนเออ
เยี่ยม
อาบน้ำแปรงฟัน
โอ้ดีตายมากมึง
ไปไป
แต่งตัวหล่อกินน้ำหอม
เตะ วงดีว่ะ
เสื้ออะไรเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอากับ
เสื้อที่เบอร์ใส่ไปเหรอ
ดีครับ เขาแค่อยาก เตะตะกร้อครับ
แต้มเท่าไหร่แล้วนะ
อะไรต่างๆ
ต้นพี่ต้นแกข้าวแกหมดแกบอกว่าให้ยกไปให้แกขอนแก่นไปไว้
ดี
เดี๋ยวลืมของแกแก
คือในความเป็นจริงแบบนี้ครับคือ
มีแต่คนโลละ120
เอา ง่ายขึ้นครับ ครับจังหวะนี้
เนี่ยเพื่อน
เป็นยังไง ครับ
ข้าวก็ได้ขายร้อน ข้าวอยู่ในหม้อเนี่ย
มาครับถ้าอยากซ้อมมาเลยครับขอมาคุณโจนมา
เออซ้อมตะกร้อกับเมียมันอยู่
ยอด
เตะตะกร้อพรุ่งนี้มันเรียนอยู่แล้ว
ขอมาเรื่อยๆถ้าอยากซ้อม
แต่ยอมซ้อมตะกร้อกูลง
คะแนนต่อ เอา
ไปไป
ไป
โดดยัง
นี่กินข้าว
วิ่งออกไปให้เร็วมากกว่านั้น
เอาที่
วิ่งช้า
ใช่อย่านะเขาจุกกันอยู่ออกกำลังกายน่ะไอ้เด้อ
ตหนาเลยครับง่าย
เขาถามว่าแก้วใครแก้วไอ้ไม่กินหรอก
โอ้ยเหี้ยไปเลยนะออกไปข้างนอกแล้ว
ดูมัน
น้องครับ
ปล่อยเลยปล่อย
วันนี้คุณจะไม่ปลากับซ้อมปกติครับฝนตกเบิ้งครับน้องโอ้โหเอ้า
เร็วเร็ว เอ๊ะ เออ
ลากเลยนี้นะครับคุณนะโตนี่
ดูดูดีดี
ขอบว่าโอ้
เออ
หามึงเลย
โห รายการน้องเบ้นนะครับเป็นบ้านไทยแหลกขับหัวกับน้องตานั่งร่องครับผู้ชมไม่ปลากับ มีน้องหนึ่งบางท่านครับหนึ่งบางท่านเลยกับน้องตางครับเดี๋ยวมีเรียมแหลกขับหัวครับผู้ชมไม่ปลาต่อ3-2นะครับเกมบอล 3-3ครับ
มาหก เอ๊ะ เอาเตะมาเตะมา
เรียมแต่ ขำหัวนะครับเกมบอล
เร็วลุกเลยเออมึงตายกินเบ็ดนะ
เป็นตัวยกครับนกหล่นลูก2ได้นะครับนกหล่นลูก 2แล้วก็
เป็นไง ยกสวยไหม
ส่วนตัวแรกครับเป็นน้องเบนบ้านไทยนะครับน้องเบนจากบ้านไทยครับ
เออ
แมตช์นี้ก็
มา
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์นะครับที่ถือว่า น่าติดตามครับน่าชมน่าสนใจครับ น้องตานั่งร่องครับตอนนี้สภาพความฟิตซ้อมครับ แต่ถือว่ามื้อนี้ได้ซ้อมเป็นมื้อที่2ครับโอ้โห
เยอะทำไมมันแรงนี่วะ
เอาให้เบิ้งตะกร้อ แหม
ดูดิเนี่ย
เตะคักเตะเนี่ยเตะจนลูกตะกร้อเตะตะกร้อไม่ด้วยเนี่ย
ความแรงอ่ะดูอ่ะดูอ่ะ
เบี้ยวหมดอะ
ถึงไงจะออกบัตร ดีได้ตะกร้อ เตะคักเตะเนี่ยครับ
เดี๋ยวเลยนะไม่ต้องรวบร้อย
สนามใดขอนแก่นมันบ่ครับสนามบ้านพี่โอ๊ตเลวัดครับถ้าฝนตกก็อาจจะมี สนามโดมครับ เบิ่งได้เลยครับวันที่11วันอาทิตย์นี้ครับ ถือว่า น่าสนใจครับ
เดี๋ยว
ในสายตาผมก็
เออ
ถือว่าเป็นแมตช์ขามหัว
จ้องจับตะกร้อได้นะมึงจ้องดูตะกร้ออย่าขากูดีๆมึงเตะทุกลูกแน่
ที่ โอ้ เยี่ยมคนแห้งครับตอนนี้เยี่ยมขามหัวครับแรงขามหัว
เกี่ยวว่า
นี่ตา นั่งร่องครับแรงขามหัวกับทางน้องเด่นบ้านไทยนะครับแต่ว่าตัวคุ้มทางนั้น
6-5 เออ
ถือว่าเป็น ตัวผู้ระดับประเทศครับน้องคิงกับน้องบอลนะครับ ระดับประเทศของเข้ากับน้องหนึ่งบางสั้นครับ น่าสนใจครับสำหรับมื้ออื่นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่7ที่หอด
5-6
นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ดาวลูกครับ นกกำลัง
มาเร็ว
จับซ้อมโอ้โห
เออ ไอ้หนูไอ้หนูมึงดูไว้
นี่ครับตัวเอ มาตรฐานนี่โน่เบิ้งไว้ มันบอกว่ามันยอมแค่ผมคนเดียวพี่คนอื่นมันไม่ยอมมันว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนั่งรถทัวร์มาเลย
6-5
ครับจริงเอ้ยอันโน้ตเต็งเอ้ยมันบอกว่านางรถทัวร์มาเลย จังหวะนี้ของน้อง
โอนไม่ถึง
โอ้โห
เอา
แบบนี้ครับ
แต้มนะแต้มนะ
เรียบร้อย
เออ
โอ้ย นี่ครับเล็กหน่อย
อย่าเตะเสียนะลูกอย่างงี้นะ
นักร้องนักร้อง
นั่งร่องครับ
หามเด็ดขาด
นักร้องขนาดตาดีทุกคนแล้ว
ร่องอยู่นั่งร่องนะครับ อ๋อใช่น้องไว้ของหน้าตารอ
ถ้ามึงมาเตะคู่กูมึงเตะเสียกูโดนกูด่านะกูบอก
โอ้ย
7-5
หนาที่เนี่ยเสื้อเสียมเนี่ย เจ็บใจอยู่หาย
โผล่ขึ้นมามุดลงไปเพื่อ
ได้แมน
นี่เห็นไหม ดูเขาไว้ก็เขาเสิร์ฟก็ขามไปเห็นไหมตายเอง
นะครับสำหรับ พี่ ที่แบบว่า บ่ว่างนะครับบ่ว่างอาจจะไปเดินดูสนาม
ตอนนี้ก็ได้อยากให้ได้เยอะ
หนองบัวนะครับ
ตามไปแล้วก็ฟองลงเลย
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับลอยคนพอดีขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เขามาเบิ่งครับมาเบิ่งครับวันนี้เฮา
ดู เฉยๆเร็ว
ถือว่า
ทำอะไร
เป็นนัดซ้อมนะครับมื้อแรกนะครับ
เปเอา ไม่ต้องเอารองเท้าเอ๊ะ
เหมือนมึง
ไปบอกเขาไอ้เจ้าของเตรียมเกี่ยวไม่มีนะ
โดนก่อนแม่ตะกร้อมาเนี่ยมึงก็เตะธรรมดา
น้องๆมีโอกาสนะครับ
ใช่ไปเอา
นี่มา
ที่จะเข้ามาซ้อมกับคุณโอ๊ต
อย่าใช้รองเท้าเลยขาย
พี่นกกันมีโอกาสครับ
เที่ยว
เราใช้
บ่ว่าง
เที่ยว
รองเท้าวิ่งแพ้วิ่งแพ้รับแพ้
นะครับที่อยากเข้ามาเลยครับ
นี่นี่นี่อยู่นี่
เข้ามาซ้อมได้เลยครับเพราะว่า
เออ
เข้าบ่ได้ปิดกันนะครับบ่ได้ปิดกันว่า
เร็ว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 
ที่บ่ฮู้จักตะกร้อโน่นนี่หยัง
เอ๊ะ นาน
ยังประมาณนั้นนะครับเข้ากันสามารถซ้อมได้
ไม่ใช่เขาไม่ถึง
สอนได้นะครับแนะนำได้นะครับใส่เข้ามาแนะนำก็ได้
เดินไปได้เข้า ขึ้นก่อนลูกใช่กระโดดขึ้นก่อนลูก
อาจจะมาแนะนำเห็นบ่ครับ
ตะกร้อมันเปลี่ยนชุดยกเห็นไหมตอนแรกนะมึงได้เตะลูกยกจากขาแถวๆนี้แต่นี่มึงได้เตะมาจากหลัง
จะแนะนำครับว่าเป็นหยังคือเสีย
ถูกไหม
ต้องขึ้นไปข้าง
นะครับสามารถ แนะนำให้น้อง
นี่ขึ้นไปที่
แรกนะครับน้อง ปรับปรุงนะครับแก้ไข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่หรอกู
อย่ามอง
ลง
ออกครับออก
ออก
แย่แล้วแย่แล้ว
คือเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้น้องๆนะครับที่เข้ามาฝึกซ้อมสามารถพัฒนานะครับไปในทางที่ดีขึ้นได้ ชัดเจนครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ ขอบคุณครับผม
ดูอย่าเสียนะ
ผมเบิ่งแล้วนะครับที่น้องๆที่เขามาเบิ่งส่วนหลายขนาดนี้
6-8
เป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับ
เดี๋ยวไง เดี๋ยวตะกร้อชายเดียวทำไร
เบิ่งครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับคือความเขี้ยวครับนี่
เออ ไอ้โน่ไอ้โน่ดูไป
เพิ่งสอนอันนี้เพิ่งแต่จะสอนไปเพิ่งหัดเลยครับเนี่ยจะเป็นได้เลย
เอ้ยชื่ออะไร
เฟรมครับ
เฟรม
น้องเฟรมนะครับน้องเฟรม
ไอ้โน่ไอ้เฟรมนี่จะต่างกันลิบลับเลยว่ะ
โอ้ยไอ้โนมันน้อยใจนะพี่นี่
ไอ้มันน้อยใจเอาเชือกผูกคอตายไป
โอ้ นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศของการฝึกซ้อมครับมันเป็นแบบนี้แหละครับแบบว่า
แหมมันเห็นกูโพสต์เนี่ยมันนึกว่าแต่กูคิดถึงมันเหรอวะไอ้เหี้ยคอมเมนต์กูมาเร็วกว่าเขาไปเอง
คิดถึงเหรอ
เออว่าคิดถึงว่ะ
คือบรรยากาศการฝึกซ้อมของหมู่เฮาครับคือ เวลาเขาซ้อมนะครับเข้าจริงๆจังๆนะครับว่าได้ มีการเอ้ย
8-6
เราซ้ำจริงเอ้ยไอ้โน่ม่วงเทียบเอ้ย
ตามมาเรื่อง
นะครับเบิ้งครับ ฟังคุณตัวเตี้ยซื้อน้องยัง เบิ้งครับเบิ้งจังหวัดเอครับ โอ้โห มา17 ปีอันนี้น้องเสียครับนะฮะ
เดี๋ยวไป
มาเบิ้งน้องเฟรมครับอันนี้เฟรม
อย่าเสียนะ
โอ้โห
โอ้
แรงมันยังไม่ถึงใช่แรงข้างไม่มี
สนามดีมากครับแม่นครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งเต็มๆเลยครับบรรยากาศนะครับสนามมงเข้านี่นะครับ การมูลค่าในการสั่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วครับ
กิเลหรือเปล่า เออสวยมึงอยากเสียว่ะ
นะครับ
หรือว่ามึงจะเอาลูกกิเล
บรรยากาศนะครับมันไฟแสงสีไฟสว่างแน่นอนครับเพราะว่าเขาซ้อมกันทุกมือครับ
ลอง เดี๋ยวไง ไป
นะครับพยายาม
เอ๊ะ
พัฒนานะครับ
เออ
สนาม เพื่อตอบโจทย์นะครับที่ให้ตอบโจทย์พี่น้องเขาที่จะมา
มึงเปิดตรงไหนก็เปิดไปเถอะ มึงได้เตะทุกลูกแน่มึงจ้องดูตะกร้ออย่าขาพูดดีๆกูบอก
เยือนนะครับ วันที่10ประมาณวันที่
8-7
17นะครับสนามคุณจนไม่ปลาเข้าครับนี่ครูที่น่าสนใจนะครับ ไอเดเบิ้งอีกแล้วครับอยู่บุรีรัมย์เลยครับ
เดี๋ยวไงโอ้
จ้องวะ
บางท่านวันที่17นี่คู่เอก
เก็บดัน
มองยังเอาทุกคนเลย
คู่ใดฮะ เข้าครับสนามนี่แหละครับ
เออนะ
เบิ้งครับเบิ้งจังหวะนี้ของน้องเฟรมครับโอ้โหเรียบร้อยครับนะฮะ
เดี๋ยว เออ
ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับสนาม
อะไร
พิมพ์ในแมปได้เลยครับว่าไอสนามตะกร้อคุณโจไม่ป่านะครับ โอ้โห
เกือบโดนอ่ะ
น้ำหนักครับนี่คือน้ำหนักนะฮะเตะ
นายยกขาลูกทำไมนะอยู่ไหนไงครับ
จังหวะ การขึ้นถ้ำนะครับของ